สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Space Channel วันนี้พบกับสรุปงาน Google I/O 2025 พร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนจากงาน Google I/O 2025 นะคะ ปีนี้เนี่ยสัญญาณมันชัดเจนมากเลยว่าไม่ใช่แค่อัปเดตฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆแล้ว แต่เหมือน AI กลายเป็นแบบรากฐานสำคัญของแทบทุกอย่างที่ Google ทำไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริมอีกต่อไปแล้วจริง
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงประกาศสำคัญสำคัญด้าน AI จากงานนี้นะคะ อิงจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาจะเน้นไปที่เครื่องมือใหม่ๆ ที่แบบน่าจะส่งผลกระทบกับการทำงาน ทักษะหรืออาจจะรวมถึงอนาคตแรงงานบ้านเราด้วยค่ะ
ๆ ครับ น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะผลกระทบในไทย
เริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะคะ คือ AI มันแทรกซึมไปทุกที่จริง ๆ ค่ะ ตัว Gemini เนี่ยถูกฝังเข้าไปในแทบทุกบริการเลย ทั้ง Search Workspace Android Chrome ตัวอย่างที่ชัด ๆ เลยก็ Gemini Live ที่ให้เราคุยโต้ตอบกับ AI ด้วยเสียง ด้วยกล้องได้เลย อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ อันนี้เหมือนจะเปิดให้ใช้ฟรีทั่วโลกแล้วด้วยนะ บน Android กับ iOS
ใช่ค่ะ แล้วก็ใน Search ที่อเมริกาก็เริ่มมี AI Mode ที่ให้คำตอบแบบสรุปความมาให้เลย
อืม อันนี้ช่วยลดเวลาค้นหาไปได้เยอะเลยสิครับ
ค่ะ แล้วเบื้องหลังหลาย ๆ อย่างก็คือ Gemini 2.5 Flash โมเดลตัวใหม่ ที่เร็วขึ้นเข้าใจภาพข้อความได้ดีขึ้น
ใช่ครับ คือประเด็นมันไม่ใช่แค่มี AI นะครับ แต่มันถูกรวมเป็นเนื้อเดียวกับสิ่งที่เราใช้อยู่แล้ว มันเลยเข้าถึงง่ายขึ้นมาก แต่ในทางกลับกันก็แปลว่าเราทุกคนต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่อง AI มากขึ้น
อ๋อ หมายถึงต้องรู้เท่าทันมันมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ต้องใช้ให้เป็น ใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็รู้ข้อจำกัดของมันด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่อย่าง General Assembly เขามองว่า AI กำลังจะเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานไปแล้ว การที่ Google เปิดให้นักศึกษาเข้าถึงเครื่องมือระดับโปรฟรีในหลายประเทศ อันนี้ก็ยิ่งชัดเลยครับ
จริงค่ะ ทีนี้พอมาดูเครื่องมือสำหรับสายสร้างสรรค์บ้าง อันนี้น่าตื่นเต้นมากค่ะ มี Veo 3 ที่สร้างวิดีโอพร้อมเสียงประกอบที่เข้ากันได้เลยนะคะ
ครับ ตัวนี้เก่งมาก สร้างเสียงให้เข้ากับภาพได้เลย แม้จะยังจำกัดการเข้าถึงอยู่บ้าง
แล้วก็ Imagen 4 ที่สร้างภาพได้ดีขึ้น จัดการเรื่องข้อความในภาพได้เก่งขึ้นมาก อันเนี้ยเริ่มมีให้ใช้กว้างขึ้นแล้ว
ใช่ครับ เครื่องมือพวกนี้มันทำให้การสร้างคอนเทนต์แบบว่า มันง่ายสำหรับทุกคนมากขึ้นจริง
เหมือนทลายกำแพงเลยนะคะ
ๆ ถูกต้องครับ การผลิตสื่อดีๆ ที่เมื่อก่อนต้องใช้ทีมใช้ทุนเยอะ ตอนนี้คนเดียวก็อาจจะทำได้ด้วย AI แต่มันก็นำมาสู่คำถามต่อนะครับว่า อ้าว แล้วบทบาทของนักสร้างสรรค์ที่เป็นคนจริง ๆ ล่ะ จะเป็นยังไง คุณค่าของความคิดสร้างสรรค์แบบมนุษย์เราจะอยู่ตรงไหน เมื่อ AI ก็สร้างสิ่งที่ดูดีได้เหมือนกัน
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ นอกเหนืองานสร้างสรรค์แล้วเนี่ย ด้านประสิทธิภาพการทำงาน อันนี้ก็ชัดเจนไม่แพ้กัน อย่าง Smart Replies ใน Gmail ที่ตอนนี้ฉลาดขึ้นมาก ดึงข้อมูลเก่าๆ หรือไฟล์ใน Drive มาช่วยร่างตอบได้เลย
โอ้โห เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนรู้ใจเราเลย หรือ Notebook LM ที่ตอนนี้สรุปเนื้อหาจากไฟล์เสียงวิดีโอได้แล้วด้วย
ครับ เราก็ยังมี Deep Research ใน Gemini ที่รวมข้อมูลจากเว็บจากไฟล์ส่วนตัวเรามาให้ หรือแม้แต่สายโปรแกรมเมอร์ก็มี Gemini Code Assist กับ Jules มาช่วยเขียนโค้ด
ค่ะ มีกระทั่งแปลภาษา Real Time ใน Google Meet ด้วยนะคะ แต่ยังเป็นเบต้าอยู่
เครื่องมือพวกนี้มันสะท้อนภาพที่หลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเลยครับว่า AI กำลังเปลี่ยนจากเครื่องมือ กลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานไปแล้ว ช่วยงานซ้ำๆหรือแม้แต่งานซับซ้อนบางอย่างได้ ความเร็วของโมเดลใหม่ๆ อย่าง Gemini Diffusion ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริง
หมายความว่าวิธีทำงานของเราก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยสิคะ
แน่นอนครับ มันผลักดันให้เราต้องกลับมามองเรื่องทักษะที่จำเป็นในอนาคต ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้ว แต่คือความสามารถในการทำงานร่วมกับ AI การตั้งคำถาม การประเมินผล
ทีนี้พอหันกลับมามองบริบทบ้านเราบ้างค่ะ มีข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ ที่สะท้อนความกังวลเรื่อง AI แย่งงาน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กจบใหม่ จนอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า คนรุ่นที่สูญหายได้เลย
อืม ประเด็นนี้น่ากังวลนะครับ
ค่ะ ยิ่งพอเห็นราคา Google AI ตัวท็อปที่เปิดตัวมาแพงเหมือนกันนะคะ เกือบ10,000 บาทต่อเดือน พอเทียบกับเงินเดือนเริ่มต้นเด็กจบใหม่บ้านเราประมาณ 20,000
ครับ มันก็น่าคิดว่านายจ้างอาจจะมองว่าใช้ AI คุ้มกว่าในบางตำแหน่งงาน
ใช่ค่ะ เพราะ AI มันทำงานได้หลากหลายไม่ต้องพักผ่อนด้วย
ประเด็นนี้ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า การปรับตัวพัฒนาทักษะเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆ ช่องว่างทางทักษะมันมีอยู่จริง และไม่ใช่แค่ทักษะเทคนิคอย่างเดียว แต่พวกทักษะความเป็นมนุษย์อย่างการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารที่ซับซ้อน หรือ EQ เนี่ยจะยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก
เพราะเป็นสิ่งที่ AI ยังทำได้ไม่ดีเท่าเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือจุดที่มนุษย์ยังโดดเด่นอยู่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การสร้างชุดทักษะที่รอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่ยึดติดแค่ใบปริญญาแบบเดิมๆ อันนี้สำคัญมากครับ
โชคดีที่เดี๋ยวนี้ก็มีแหล่งเรียนรู้มีคอร์สฝึกอบรม AI ให้เข้าถึงได้เยอะขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ทั้งจาก Google เองหรือสถาบันอย่าง GAI Academy ก็มีเปิดสอน
สรุปภาพรวมจาก Google I/O ปีนี้นะคะ เราเห็นชัดเลยว่า AI มันหลอมรวมเข้ากับทุกอย่างจริง ๆ มีเครื่องมือใหม่ ๆ ที่ทรงพลังมาก ทั้งด้านสร้างสรรค์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แต่ขณะเดียวกัน มันก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนดัง ๆ ให้เราต้องรีบปรับตัวเรื่องทักษะ โดยเฉพาะในบริบทตลาดแรงงานไทยค่ะ
ครับ เป็นบทสรุปที่ดีเลยครับ ผมว่าคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราๆท่านๆ ลองกลับไปคิดกันต่อก็คือ ในโลกที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำได้สารพัดอย่าง ทั้งสร้างงานศิลปะ เขียนโค้ดทำวิจัย แล้วอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงที่มนุษย์เท่านั้นที่ยังคงมอบให้ได้ อะไรคือสิ่งที่จะไม่ถูกทดแทนง่ายๆ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และที่สำคัญคือ เราจะบ่มเพาะคุณค่านั้นในตัวเอง และในคนรุ่นต่อไปได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปงาน Google I/O 2025 ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด subscribe หรือ follow ช่อง Tech Space Channel ของเราไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เทคโนโลยีดีๆ ที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายในทุกๆตอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันครั้งหน้ากับสาระดีๆ ใน Tech Space Channel กับผม IC Space สวัสดีครับ